สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง Jee Channel เนาะอ่าขอบคุณที่เข้ามาชมนะ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่าพอดีผมได้ทำการสั่งซื้อหน่อของบัวหิมะนะครับ มาจากภาคเหนือเนาะก็บัวหิมะนะครับก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นหัว อ่าเป็นหัว อยู่ใต้ดินเนาะอ่าหลายท่านก็คงจะเคยสั่งซื้อนะครับมามาทานนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมเองนะครับก็เคยซื้อมาทานเนาะแต่ว่าไม่เคยเห็นต้นนะครับ คือเห็นต้นเฉพาะในคลิปนะครับ แต่ไม่เคยเห็นต้นแบบจริง ๆนะครับอ่าวันนี้ก็เลยสั่งสั่งหน่อของมันนะครับ มาลองปลูกดูเนาะอ่าอยู่ในกล่องนี้นะครับ ซึ่งอ่าผมได้แกะฝากล่องไว้เนาะแต่ว่ายังไม่ยังไม่รื้อดูนะครับ ว่าหน่อของมันที่ได้มาเป็นอย่างไรนะครับอ่านะเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูหน่อของมันนะครับอ่าให้ดูหัวของมันนะครับ หัวของบัวหิมะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นพืชที่ อ่า อยู่ใต้ดินนะครับ ขุดขึ้นมานะครับ เป็นส่วนส่วนรากนะครับอ่าเป็นหัวนะครับ ส่วนรากเนาะก็ขุดขึ้นมาก็สามารถที่จะนำมาปอกนะครับ กินแบบสดๆได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็ผมสั่งมาประมาณสองรอบแล้วนะครับ บัวหิมะก็กินอร่อยนะครับ เป็นพืชนะครับ มีประโยชน์ด้วยเนาะอ่าทีนี้นะครับ วันนี้ก็ทำการทดลองสั่งหัวนะครับของบัวหิมะมานะครับอ่า ทางร้านบอกว่าเป็นหน่อนะครับ หน่อบัวหิมะนะ อ่ามาดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ สั่งมาทั้งหมดก็ยี่สิบหน่อนะ อ่ายี่สิบหน่อนะครับ อ่านี่ครับ อ่าแกะดูนะครับ แกะดูพร้อมกันนะครับ ไม่ไม่ได้แกะดูก่อนหน้านี้นะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้นะ นี่ครับ อ่าผมสั่งมาทั้งหมดก็ยี่สิบนะครับยี่สิบหน่อนะครับ อ่ามีคู่มือนะครับ มีคู่มือ อ่าพิมพ์มาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่านะครับ วิธีการปลูกการเพาะนะครับ การเพาะวิธีการปลูกนะครับอ่า มีการใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยนะครับอ่ามีคู่มือมาก็ ไว้ไปปลูกดูนะครับอ่ามาดูนะครับ ทั้งหมดยี่สิบหน่อนะครับ เขาใส่มานะครับในกล่องแล้วก็เป็นถุงเนาะอ่า ไม่แน่ใจอ่าน่าจะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ โอเคหยิบออกมา อ่านี่คือเป็นการ อ่าเป็นการอ่าได้เห็นนะครับได้เห็นหน่อของบัวหิมะครั้งแรกนะครับ อ่าบัวหิมะก็เป็นหน่อ แบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สั่งมาทั้งหมดยี่สิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ โอเคเนาะ ทางร้านก็ให้เหลือๆมานะครับ อ่า มากกว่า ยี่สิบ นะครับ อ่า ในถุง อ่า มีอีกเนาะ อ่า น่าจะมีอีกนะครับ ในถุงมีอีกเนาะ อ่า อ่า โอเคหมดแล้วเนาะ อ่า ไม่มีแล้วครับ อ่า มาดูนะครับ หน่อของบัวหิมะที่สั่งมานะครับ นี่ครับ ได้มาลักษณะแบบนี้เนาะ อ่า เป็นหน่อนะครับที่ อ่า เริ่มโผล่แล้วนะครับ นิดหนึ่งนะครับ อ่า เคยเห็นครั้งแรกนะครับ เคยเห็นนะครับ ต้นจริงนะครับ หมายถึงหน่อนะครับ เคยเห็นจริงๆ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ อ่า นอกนั้นนะครับ ก็เคยเห็นแต่เฉพาะในคลิปเนาะ อ่า บัวหิมะก็ส่วนมากปลูกน่าจะรู้สึกว่าภาคเหนือนะครับ ตามบนเขาบนดอยเนาะ อ่า ผมอยู่ปากใต้นะครับ เดี๋ยวลอง ลอง ลองซื้อมาทำการฝังดินนะครับ ทำการปลูกดูนะครับ อ่า มีคู่มือให้ด้วยนะครับ อ่า ก็ได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ หน่อของบัวหิมะเนาะ โอเคนะครับ อ่า ได้มาสั่งมาทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ หน่อนะครับ ยี่สิบ ชิ้นเนาะ อ่า ทางร้านก็ใส่มาให้นะครับ เมื่อกี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า